อันดา ไม่ไหวไหม ไหวไหมเนี่ยไหนดู ไหนดูหน่อยเสียหายหน่อยเฮีย เร็ว นี่อันดามานั่งนั่งหน้าน้องเฮียเนี่ย เร็ว อันดา ไปนั่งข้างหน้าน้องเฮียไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอ เอาไม่เอาก็ไม่เอาอ่ะ ส่วนนั้นก็อะไรก็ไม่รู้นะถอยหน้าถอยหลัง ที่ไข่หวานค่ะเชฟ ไข่หวานอยู่ไหนคะนี่ค่ะไข่หวาน อ่าแล้วก็แซลมอนด้วยค่ะ แซลมอนอยู่นี่ค่ะ เอาหน้ากุ้งด้วยค่ะ หน้ากุ้งอ่าแล้วก็เอาไข่ปลาแซลมอนด้วยค่ะ หน้าหน้ากุ้งแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนด้วยค่ะเชฟ ได้กินยังคะ
ได้กินแล้วแค่นี้
อ่าได้กินแล้วก็มาค่ะเสิร์ฟค่ะ
แล้วชาน้ำชาด้วยนะ
อ่าเมื่อไหร่จะได้เสิร์ฟขอได้แล้ว อ่าชามาลองกินก่อน อ่า ซูชิจะได้กินไหมวันเนี้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทานได้ยังคะ อ๋อ อ๋อ
เอาไหมคะ
อ๋อ อ่าไปเลยค่ะ
ตอนนี้ต้องไปเก็บที่
โอเค ไปคะ
เอารับซูชิแล้วก็รับรับไข่กุ้งแล้วก็เอาซูชิปลาแซลมอนกับกุ้งค่ะ
อ่านี่แซลมอนค่ะ กุ้งค่ะ แล้วก็น้ำชาเหรอคะ น้ำชาค่ะ ทั้งหมดสามสิบห้าบาทค่ะทานได้เลยค่ะ อ่า โอ้โห เพราะว่า โอ๊ยเราไม่เก็บแขน
โอ้โห ลอย เด็กๆเคยเล่นชักเย่อไหมคะ ชักเย่อต้องทำยังไงกันคะ แข่งดึงเชือกเชือกไปฝั่งไหนเยอะกว่าทีมนั้นรับไปเลยหนึ่งคะแนนโอเคไหมคะ อ่าคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถช่วย support น้องได้เต็มที่เลยพี่แตงอนุญาตให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยน้องดึงเชือกได้เลยนะคะอ่าน้องๆอยู่ทีมไหนจับเชือกฝั่งนั้นได้เลยค่ะอย่าเพิ่งดึงนะคะเด็กๆอ่า เอาเด็กๆตบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าตบไปดังกว่านี้หนึ่งสองสามสี่ห้าตบไปอีกสิหนึ่งสองสามสี่ห้าตบไปอีกกว่าหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคอ่ะพร้อมหรือยังนะอ่ะทีมพี่นก Are you ready? มาแล้วมาเลยอ่าทีมพี่แต่ Are you ready? ว้าวสุดยอดอ่ะเตรียมพร้อมค่ะเตรียมพร้อมนับหนึ่งสองสามดึงไปลงหัวใจลงหัวใจลงหัวใจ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 ไหนไหนเร็วเร็วดีนะดีนะเร็วเร็วเร็วโอ้โหแพ้ก็ไม่แพ้เร็วเร็วเร็วเว้ยเว้ยหัวใจหัวใจดึงดึงดีกันนะดีกันนะดีไหนดีไหนกันนะเร็วคุณพ่อคุณแม่ช่วยเชียร์นะเร็วเร็วเร็วสองมือสองมือดึงเชือกดึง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 เชือกนะเร็วเร็วเร็วโอ้โหเร็วเร็วอันนี้เร็วเร็วเร็วเว้ยเว้ยดึงเร็วดึงเร็วดึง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 คุณพ่อคุณแม่ช่วยทำได้นะคะมาทีมนี้ทั้งสองทีมเริ่มจากเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  ทีมไหนทีมไหนโอ้โหสุดจริงเร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาเร็วเร็วอีกนิดเดียว
เร็ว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 เย้ ทีมพี่แต่ชนะ
ปล่อยลูกปล่อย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 ชนะแล้วลูกชนะแล้วปล่อยก่อนอ่ะ
โอ้โห อาทีมพี่ ค่ะ ไม่ต้องเสียใจวันนี้พี่เต้มีลูกโป่งปลอบใจให้กับน้องๆทุกคนเลยอันนี้เด็กมาที่ลานกิจกรรมได้เลยจ้ะ วิ่งมาเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อด้านนี้เลยจ้า ไม่ต้องเสียใจพี่เต้มีลูกโป่งสวยๆน้องๆทุกคนเลยโอเคไหมคะ
อ่ะไปไป
อยากได้ไหมคะลูกโป่ง คนไหนอยากได้ยก ลงมาเยอะด้วยนะคะ
โอ้โห
เตรียมตัวเตรียมตัว เหนื่อยแล้วใช่ไหม
โอ้โห
นิดนึงอีกนิดนึงลูกอึดใจเดียวนิดนึง
โอ้โหดูท
อีกหนึ่งรอบกระโดดเลย สามอาคีราสัข้าวแช่ข้าวข้าวแช่ข้าว เอามาหมดเชอะเชอะโอ้โห มันข้าวอ่า ตบมือให้ตัวเองเลยค่ะเก่งทุกคนเลยอดีตเข้าแถวหนึ่งแถวมารับของรางวัลจากพี่แต่โอเคไหมคะอ่าเข้าแถวเลยได้รับผู้ปกครองคนละหนึ่ง บ๊ายบายเก่งมากๆน่ารักที่สุดเลยค่ะอ่าเอาไปฝากผู้ปกครองไว้ก่อนนะคะเด็กๆอ่าเดี๋ยวนะ อ่าบ๊ายบาย
อันดา เอามาฝากแล้ว
สำหรับกิจกรรมในรอบนี้ก็จบลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณน้องๆและผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ
อ่า
และเราจะมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะในรอบสิบสามนาฬิกานะคะบ๊ายบาย
เออ bye bye เล่นต่อเลยเล่นต่อเลย โอ้ยอย่างเท่ โอ้โหโอ้โหช่วยกันต่อกับน้องเฮียเหรอ
นี่น้องเฮียต่อต่อ
หืม
ต่อต่อบ้านพี่กันไหม
ต่อบ้านอีกเหรอ
ต่อบ้านอีกอะ
อ่าไหนลองไปขึ้นไปให้ดูบนอันนี้มันคืออะไรอะคะ
ที่นอน
ฮะ
ที่นอน
ที่นอนอ่ะนอนดิอ่ะนอน อ่ะนอนลงไปโอ้โหอ่ะหลับตาด้วยหลับตาด้วยโอ้โห
น่ารัก
โอเคโอเคน่ารักตรงนี้อยู่
นี่เดี๋ยวสร้างบ้านข้างในด้วยนะ
อ่าอ่าอ่า
ขอ
อ้าวไป เออ เออโอ้โหโอ้โหกระดุกกระดิกโอ้โห อุ้ย